บ้านที่เราอยู่อาศัยกันทุกๆวัน มันอาจจะเกิดการแตกร้าวได้นะครับ โดยสาเหตุหลักๆเนี่ยมันก็จะมาจากแรงสั่นสะเทือนนะครับรวมไปถึงแรงกระแทก เมื่อเกิดรอยแตกร้าวแล้วเนี่ยบางทีท่านผู้ชมหลาย ๆ ท่านก็อยากจะซ่อมบ้านเอง เพราะฉะนั้นแล้วอุปกรณ์ที่สำคัญเลยนะครับ อันดับแรกในการซ่อมบ้านนั่นก็คือ ตลับเมตรเนี่ยจะมีไว้สำหรับการวัดขนาดของตัวรอยแตกร้าวนะครับว่ามีความกว้างความลึกความยาวแค่ไหนนะครับจะได้ประเมินได้นะครับว่าความหนักของงานเนี่ยอยู่ในระดับไหน ถ้าเกิดว่าหนักเกินไปก็อาจจะต้องให้ช่างมืออาชีพมาทำนะครับเพื่อความปลอดภัยด้วยนะครับต่อมาครับนั่นก็คือเกียงนั่นเองเอาไว้เก็บสำหรับสีนะครับสีเดิมของกำแพงนะครับผมเพื่อเก็บให้เรียบเนียนนะครับในกรณีที่เราจะทำการ อัดยาแนวหรือว่าจะอัดตัว PU โฟมเนี่ยจะได้ง่ายยิ่งขึ้นนะครับตอนเก็บงานก็จะเรียบเนียนยิ่งขึ้นนะครับต่อมาครับขาดไม่ได้เลยนั่นก็คือกาวตัวนี้นะครับเป็นกาวอะคริลิกนะครับแล้วก็ตัวปืนนะครับซึ่งแน่นอนแหละครับว่ารอยแตกร้าวที่เกิดขึ้นเนี่ยอาจจะเล็กใหญ่ไม่เท่ากัน ถ้าหากว่าเป็นรอยเล็กๆ ไม่ได้ใหญ่มากไม่ได้กว้างมากนะครับผมอาจจะไม่เกิน 3 มิลนะครับก็จะแนะนำให้ใช้เป็นตัวกาวอะคริลิกนะครับตัวนี้เอาไว้สำหรับอุดรอยรั่วต่างๆนะครับบางทีมันเป็นช่องว่างระหว่างบานกระจกบานกบนะครับหรือว่าเป็นรอยแตกร้าวเล็กๆน้อยๆบนกำแพงนะครับใช้คู่กันกับตัวปืนยิงกาวนะครับผมก็จะทำให้การยิงกาวนั้นง่ายขึ้นโดยวิธีการใช้งานก็ง่ายๆครับเพียงแค่เอาคัตเตอร์นะครับมาตัดบริเวณปลายนะครับแล้วก็ใส่ลงไปในปืนกาวจากนั้นก็กดยิงได้เลยนะครับและในส่วนของตัว PU foam นะครับผมท่านผู้ชมสามารถที่จะใช้ PU foam นะครับเขาจะมีลักษณะเป็นคล้ายๆกับตัวกระบอกฉีด ให้ทำการฉีดลงไปบนรอยร้าวรอยแตกนะครับที่มีขนาดใหญ่ หลังจากนั้นก็รอเขาขยายตัวสักพักหนึ่งนะครับเมื่อเขาขยายตัวและแห้งเสร็จเรียบร้อยแล้ว ก็ทำการเอาคัตเตอร์นะครับมากรีดเพื่อแต่งนะครับให้มีความเรียบสม่ำเสมอกับตัวกำแพงเดิม แล้วก็ใช้เป็นกระดาษทรายนะครับในการขัดพื้นผิวให้มีความสม่ำเสมอกับตัวกำแพงเดิมนะครับและหลังจากนั้นเราก็จะจบงานด้วยแปรงทาสีนะครับหรือว่าจะเป็นลูกกลิ้งทาสีก็ได้เพื่อที่จะเก็บงานทาสีทับจุดบริเวณที่เราทำการซ่อมแซมให้เรียบร้อยนะครับเพียงเท่านี้นะครับก็จะเป็นอันเสร็จเรียบร้อยนะครับสำหรับการซ่อมแซมรอยแตกร้าวในบ้านของเราครับก็สรุปเลยแล้วกันนะครับผมในการซ่อมแซมบ้านเนี่ยก็จะเป็นการซ่อมแซมเบื้องต้นนะครับสำหรับท่านที่อยากจะซ่อมแซมบ้านด้วยตัวเอง โดยการประเมินหน้างานนะครับจากอุปกรณ์ต่างๆ ที่ผมได้แนะนำไปในข้างต้น แต่สิ่งที่สำคัญเหนือสิ่งอื่นใดเลยนั่นก็คือเรื่องของความปลอดภัยนั่นเอง ถ้าหากว่าเราประเมินแล้วงานนี้หนักเกินไป ก็อยากจะให้จ้างทางทีมวิศวกร หรือว่าทีมช่างมืออาชีพ เข้ามาดูแลจะดีกว่านะครับ ก็จบเพียงเท่านี้สำหรับการให้คำแนะนำเบื้องต้นในการซ่อมแซมบ้าน แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ Pumpkin ครบทุกเรื่องเครื่องมือช่าง สวัสดีครับ